5 วิธีทำให้ตัวหอมโดยที่ไม่ใช้น้ำหอมก็ใช้น้องคนนี้หลังจากล้างมือระหว่างวันได้นะคะ กลิ่นฟุ้งกระจายดีหนึ่ง
ChubbydiaryTH
สวัสดีค่ะทุกคนบุ๋ม ChubbyDiary เองนะคะ การที่เราตัวหอมนะคะ มีกลิ่นตัวที่สะอาดก็เป็นสิ่งหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยเสริมความมั่นใจให้เราได้ดีมากๆ ถ้าวันไหนที่แบบตัวเหม็นใส่เสื้อเหม็นอับหรืออะไรเงี้ยก็แบบมีความไม่มั่นใจใช่ไหมทุกคน วันนี้ทางเรานะคะก็เลยได้รวบรวม 5 วิธีทำให้ตัวหอม โดยที่ไม่ใช้น้ำหอมมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ วิธีแรกนะคะก็จะเป็นการอาบน้ำด้วยสบู่ หรือครีมอาบน้ำที่มีกลิ่นหอมนะคะ แต่ถ้าเราเลือกสบู่ที่มีกลิ่นแรงมากเกินไป กลิ่นตัวก็จะแบบ กลิ่นของสบู่หรือว่าครีมอาบน้ำเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะ และถ้าจะให้ดีนะคะ ก็พยายามเลือกโรลออนที่มีกลิ่นเดียวกันกับกลิ่นครีมอาบน้ำได้ก็จะดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่ากลิ่นเขาจะช่วยส่งเสริมกันให้แบบว่ามีความติดทนยาวนานมากขึ้นได้กลิ่นนานมากขึ้นเนาะ แต่ถ้าอันที่เราชอบเนี่ยคือมีแต่สบู่หรือไม่ก็มีแต่โรลออนแบบว่าเขาไม่ได้ทำออกมาเป็นลายเดียวกันที่มีทั้งแบบไอ้สบู่โลชั่นโรลออนนู่นนี่นั่นเป็นเซตเดียวกันอะไรเงี้ย ถ้าจำเป็นจะต้องซื้อแบบแบรนด์คนละแบรนด์คนละกลิ่นคนละอะไรที่แบบไม่ได้เกี่ยวเนื่องกันเลย ก็พยายามเลือกใช้กลิ่นที่ไปในทิศทางเดียวกัน วิธีที่2นะคะก็คือการทา oil หรือทาโลชั่นบำรุงผิวที่มีกลิ่นหอมนั่นเองนะคะทุกคน ส่วนโลชั่นที่เราใช้อยู่ณตอนนี้ก็คือน้องคนนี้เลยนะคะ เป็นโลชั่นน้ำหอมตัวใหม่ล่าสุดของ AR นั่นเองนะคะทุกคน AR Perfume Body Lotion A Joyful Heart ขนาด 50 กรัม ราคา 59 บาท พิกัดเซเว่นที่ร่วมรายการนะคะ ซึ่งตัวนี้ทุกคนเขาบอกว่าเป็นโลชั่นน้ำหอมที่มีความหอมเย้ายวนติดทนนานนะคะทุกคน แล้วนอกจากกลิ่นหอมที่ติดผิวแล้วนะคะ โลชั่นตัวนี้เนี่ยสารบำรุงยังแน่นมากๆเลยนะคะทุกคน เขามีวิตามินซี วิตามิน B3 กลูตาไทโอนแล้วก็กรดโคจิกนะคะ ก็จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยมีความแบบว่ากระจ่างใสมากขึ้น จุดด่างดำลดลงนะคะ ให้ผิวแลดูมีออร่าอะไรทำนองนั้นก็เลยทีเดียว แล้วก็มีวิตามิน E นะคะ ช่วยบำรุงให้ผิวของเราเนี่ยมีความนุ่มชุ่มชื้น แล้วก็ป้องกันแสงแดดด้วยนะคะ แพ็กเกจจิ้งก็คือมีความวิงวิงชมพูไม่ไหว แล้วหน้าซองตรงนี้นะคะเขาเขียนไว้ว่า Apple and Honey ก็น่าจะเป็นกลิ่นของเขาเนาะก็คือกลิ่นแอปเปิลกับน้ำผึ้งนั่นเองทุกคน นี่เลยนะคะ ในส่วนของโลชั่นของเขาก็จะเป็นเนื้อสีขาวมีความแลดูเข้มข้นแบบนี้เลยนะคะวินางก็เกลี่ยง่ายอยู่นะ คือเนื้อแลดูข้นแต่ว่าเกลี่ยง่าย แล้วก็บางเบาด้วยนะคะ ไม่ติดขน ทุกคนรู้สึกไหมว่าผิวมัน bright ขึ้นทันทีที่ทาเลยเนาะ นี่นะคะเทียบกับข้างที่ไม่ได้ทาก็คือ bright ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ไม่ติดขนเลยทุกคน แล้วก็ไม่หนึบไม่เหนอะด้วยนะคะ ซึมเข้าสู่ผิวได้เร็ว ก็คือทาไปเมื่อกี้ที่แบบบีบมาเยอะๆเมื่อกี้ก็คือซึมเข้าสู่ผิวไปหมดแล้วนะคะ กลิ่นค่อนข้างชัดนะคะ แต่ไม่ได้ฉุนมาก มันไม่ได้เลี่ยนไม่ได้หวานเลี่ยนแบบเอ้ยดอกไม้จ๋าอะไรขนาดนั้นนะคะ จะมีความแบบว่า fresh fresh ของตัวผลไม้อยู่ยังมีความแบบว่าเอ้ยสดชื่นเลยดูซุกซนเล็กๆอยู่นะคะ ส่วนตัวผมเองนะคะ ที่ได้ลองใช้ตัวนี้มาทาง week ก็คือรู้สึกว่ากลิ่นของเขาเนี่ยไม่ได้ฉุนจนเกินไปนะ ใช้แล้วไม่ได้เวียนหัวระหว่างวันนะคะ พอเราทาเนี่ยในช่วงวันมันก็จะมีความบางความจางของกลิ่นลง ส่วนตัวบุ๋มเองก็จะอยู่ประมาณ 5 ชั่วโมง 5-6 ชั่วโมงประมาณนี้นะคะ แต่การที่กลิ่นของเขาเนี่ยจะจางลงบ้างก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะคะ เพราะว่าเขาพกง่ายมากทุกคนเขาเป็นแบบซองที่ขนาดไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะคะ น้ำหนักเบาพกติดกระเป๋าไปเติมระหว่างวันได้ หรือว่าจะเอาไว้ที่โต๊ะทำงาน ไว้หยิบมาเติมมาทาระหว่างวันก็ได้นะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้ที่แบบโควิดล้างมือบ่อยหนึ่งมือแห้งไม่ไหว ก็ใช้น้องคนนี้หลังจากล้างมือระหว่างวันได้นะคะ นอกจากมือของเราจะไม่เหี่ยวจากการล้างมือแล้วก็ยังมีกลิ่นหอมๆช่วยให้ผ่อนคลายระหว่างวันได้ด้วยนะคะ ใครที่แบบว่ายังไม่มั่นใจในการเลือกน้ำหอม ไม่รู้ว่าแบบไหนที่แบบเหมาะกับตัวเอง ก็ลองหาโลชั่นแบบนี้มาใช้กันก่อนได้นะคะ เพราะว่ากลิ่นของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ safe safe กลางๆ ไม่ได้กลิ่นหวานเลี่ยนอะไรขนาดนั้นนะคะ ราคาก็ไม่แรงด้วยนะคะ ใครสนใจก็แวะไปหามาลองกันได้นะคะ สายช้อปปิ้งออนไลน์ก็สั่งซื้อผ่านไลน์ของ AR ได้เลยนะคะ ข้อ 3 นะคะก็คือการสระผมนวดผมหรือหมักผม ก็เลือกใช้อันที่มีกลิ่นหอมที่เราชอบนะคะ แต่ว่าใครที่แบบใช้แชมพูที่มันมีกลิ่นหอมไม่ได้ คือต้องใช้บางยี่ห้อเท่านั้น เพราะว่าใช้ยี่ห้ออื่นแล้วเป็นรังแคนู่นนี่นั่นผมร่วงผมบางอะไรอย่างนี้ ก็สามารถใช้พวก oil ใส่ผม หรือไม่ก็สเปรย์ฉีดผมก็ได้นะคะ เวลาผมเราพลิ้วไหวต้องลมใด ๆ ก็คือกลิ่นฟุ้งกระจายดีหนึ่งข้อที่ 4 นะคะก็คือการทำเสื้อผ้าให้หอมด้วยน้ำยาปรับผ้านุ่มนั่นเองนะ ถ้าใครที่แบบสิงอยู่ใน Twitter ก็จะรู้ว่ามีหลายยี่ห้อหลายตัวหลายแบรนด์เลยที่แบบว่าราคาไม่แรงแต่กลิ่นหอมมากๆ นอกจากเราจะแช่ผ้าให้หอมแล้วนะคะ ซองของน้ำยาปรับผ้านุ่มที่เราใช้หมดแล้วเนี่ยเอามาผ่าครึ่งหรือไม่ก็แหวกกลาง ให้แบบมันแผ่ออก หรือไม่ก็แค่ตัดครึ่งซองก็ได้นะคะ ผึ่งให้แห้งนิดนึง แล้วก็ไปใส่ไว้ในตู้เสื้อผ้าทุกคน ก็จะช่วยให้เสื้อผ้าของเราเนี่ยมีความหอมยาวนานมากขึ้นนะคะ นอกจากปรับผ้านุ่มแล้วนะคะ น้ำยาฉีดผ้าที่แบบไว้ฉีดตอนรีดผ้าทุกคน นั่นก็ช่วยให้ผ้าหอมได้เหมือนกันนะคะ เวลารีดผ้าแล้วกลิ่นมันโชยขึ้นมาจากน้ำยาทุกคนคือหอมมาก แล้วก็จะมีสเปรย์ฉีดผ้าอีกแบบหนึ่งที่ไว้ใช้ฉีด เพื่อให้ผ้าหอมลดความอับ ตัวนั้นก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่จะช่วยให้แบบเสื้อผ้าหอม ให้ตัวเรามีความหอมเนาะ มาถึงวิธีสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคนก็คือการเคลียร์บ้าน เคลียร์ห้องที่เราอยู่ให้มีความสะอาดนั่นเองนะคะ โดยเฉพาะที่ตากผ้าที่เก็บผ้าของเราเนี่ยอย่าให้มีความชื้น อย่าให้มีกลิ่นอับนะคะ ทุกคน ถ้าน้องแบบทึบมากเป็นตู้ทึบอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องแบบหาเวลาไปเปิดให้อากาศเข้าไปบ้างให้อากาศได้ถ่ายเทบ้าง แล้วสเปรย์ฉีดผ้าในข้อ 4 นะคะ ก็ สามารถนำมาฉีดที่นอนโซฟาต่างๆที่เราอยู่ ก็จะช่วยเราผ่อนคลายเวลาใช้ชีวิตอยู่บ้าน เวลาที่เราไปนอนที่นอนของเรานะคะ ก็นอกจากจะหอมผ่อนคลายแล้วนะคะ กลิ่นหอมยังติดตัวเราด้วยทุกคน เวลาต้องแบบรีบลุกจากที่นอนวิ่งไปรับพัสดุต่างๆ กลิ่นหอมอ่อนๆก็จะติดตัวเราไปด้วยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีปัจจัยอื่นๆอีก อย่างอาหารที่เรากินเข้าไป กลิ่นเฉพาะตัวกรรมพันธุ์ อากาศในบ้านอากาศรอบบ้านนะคะ อย่างเช่นแบบมีการเผาขยะใกล้ๆบ้าน หรือว่ามีกลิ่นอึกลิ่นฉี่ของน้องหมาน้องแมวเราในบ้าน ผัดหน่อไม้ผัดกะเพรากลิ่นอาหารอะไรเงี้ยก็ติดตัวเราได้เหมือนกันนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นการรักษาความสะอาดนะคะแล้วก็การแบ่งบ้านให้เป็นสัดเป็นส่วน ให้สามารถกันกลิ่นได้ กลิ่นโดยรวมทั้งของบ้านแล้วก็ของเราก็จะโอเคมากขึ้นนะคะ แต่ก็แน่นอนว่าอาจจะเป็นเรื่องยากนะคะ ที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างตามที่บุ๋มได้บอกมาเนาะ คือบางอย่างมันก็เหนือการควบคุมของเราจริงๆอะทุกคน อย่างกลิ่นเผาขยะกลิ่นบุหรี่กลิ่นอะไรที่โชยมา มันก็หลีกเลี่ยงได้ยากอะเนาะ ส่วนวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ ก็คือการสครับผิวอย่างสม่ำเสมอ ประมาณสัปดาห์ละครั้งนะคะ ให้ผิวของเราเนี่ยเปิดพร้อมรับการบำรุงนะคะ ทุกคน แล้วก็ทาโลชั่นที่มีกลิ่นหอมอย่างสม่ำเสมอนะคะ แค่นี้ก็จะช่วยผิวของเราเนี่ยมีความหอมให้เรากลายเป็นคนตัวหอมสาวตัวหอมได้ง่าย ๆ แล้วนะคะ
ตอนนี้เขาก็มีวางขายแล้วนะคะที่เซเว่นแล้วก็ Shopee Lazada นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน 5 วิธีที่ทำให้ตัวหอมที่บุ๋มเอามาฝากในวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บุ๋มด้วยนะโซนนี้บุ๋มต้องไปแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย